สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ นี่คือทิวเขาสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ ที่ทุกคนนะคะจะได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำแควน้อย แล้วก็ภูเขานะคะรอบล้อมรอบไปนะคะ ที่สายธารไอยรารีสอร์ทของเรานะคะ มีแพ็กเกจนะคะช่วงงานสะพาน 26 นะคะถึง 5 ธันวาคมนะคะ แล้วก็วันที่ 5 ธันวาวันที่ 10 ธันวานะคะ วันหยุดต่อเนื่องเยอะมากๆนะคะ มีแพ็กเกจล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำนะคะ ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นที่รีสอร์ทนะคะ นอน 2 1,300 บาทต่อ 1 ท่านนะคะ ส่วนแพ็กเกจที่ไปรับที่กรุงเทพนะคะ นอนห้องละ 4 ท่านนะคะ 2,500 บาทรวมรถ รวมที่พักรวมแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ 2,500 บาทเริ่มต้นที่ 40 ท่าน ท่านไหนที่สนใจแพ็กเกจทัวร์รวมรถรับส่งจากกรุงเทพ หรือว่าเริ่มต้นที่รีสอร์ทสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @ไอยราริเวอร์แควนะคะ หรือว่า 0917927117 0918713663 นะคะ Boss Kanta และก็ทีมงาน